สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมาอธิบาย การไหลของพลังงานหรือ Power Flow โปรแกรมที่ใช้ในการอธิบายนะครับคือโปรแกรม Power Flow เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการจำลองวิเคราะห์ระบบไฟฟ้า การไหลของพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นกระบวนการการตรวจสอบว่าพลังงานไฟฟ้าถูกแจกจ่ายอย่างไรในระบบ โดยคำนึงถึงตัวแปรต่างๆ เช่น แรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า และกำลังไฟฟ้า ปรากฏ ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรครับ
ครับผมก็วันนี้เราก็จะทดลองการต่อวงจรในรูปแบบของ bus 3ตัว generator 2ตัวแล้วก็ load 1ตัวนะครับตามรูปนี้เลยนะขั้นแรกผมก็จะเปิดโปรแกรม PowerWorld ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะไปที่โหมด New Clash หมายความว่าเราสามารถedit งานในหน้านี้ได้นะครับขั้นแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่ม bus ตัวที่ 1 เราก็ต้องไปที่เครื่องมือdraw นะครับผมก็จะเลือก network แล้วก็จะเลือก bus ตัวที่ 1 ขึ้นมาก่อนนะฮะตัวที่1เนี่ยไอ้ normal voltage เนี่ยผมก็จะ fix ไว้ที่ค่าของตัวโปรแกรมที่ให้มาเลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะ จัดรูปให้มันสวยงามนะ เราได้ bus ตัวที่ 2 แล้วก็จะเหลือ bus ตัวที่ 3 แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะ add gen เข้ามาอีกตัวหนึ่ง โอเค ครับผมหลังจากที่เราเรียก bus ขึ้นมา 3 ตัวแล้ว เราก็จะเรียก generator มาอีก 2 ตัวนะฮะ bus ที่ 1 กับ bus ที่ 2 ซึ่งgenerator ตัวที่ 1เนี่ยผมจะทดลองใช้เมกะวัตต์ output เป็น 50 นะครับ แล้วเมกะวัตต์ลองใส่สัก10แล้วกันฮะ เหมือนเดิมครับ ตัวที่ 2 ก็เหมือนกันครับ 50 เมกะวัตต์แล้วก็ MVA ก็ใส่ 10 หรือเมกะวัตต์นะ จากนั้นผมก็จะก่อนที่ผมจะเพิ่มโหลด ผมก็จะเรียกสายส่งหรือว่า transmission line แล้วก็จะต่อตามในรูปนะครับ ในรูปก็จะมี bus ตัวที่ 1 กับ bus ตัวที่ 3 หากันแล้วก็ bus ตัวที่ 1 ไป bus ที่ 2 แล้ว bus ที่ 3 ไป bus ที่ 2 นะฮะ หนึ่งคลิกหนึ่งคลิก double click ที่ตรงนี้นะฮะก็ transmission line ตัวนี้ผมก็จะลอง ใส่ค่า ไม่ fix ค่าแล้วกันนะครับแบบใส่มั่วๆเลย โอเค ตอนต่อมาก็ bus ตัวที่ 1 ไป bus ที่ 3 ผมจะทำให้มัน ยึกยักหน่อยนะเพื่อความสวยงาม เหมือนเดิมครับผมค่าก็จะ คล้ายๆตัวก่อนหน้านี้ โอเค ส่วนโหลดตัวนี้ผมจะลองกำหนดให้เป็นสัก100เมกะโวลต์แล้วกันนะผม value เมกะวัตต์ผมจะไม่ใส่นะครับ หลังจากที่เราได้ลายวงจรมาแล้วเนี่ยเราก็จะทดลองกด run ดูนะครับไปที่ run mode ไปที่ tool แล้วก็กดปุ่มสีเขียวเป็นการทดสอบนะครับระบบนี่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยลูกศรเนี่ยมีคือการแสดงทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่ไหลใน transmission line นะครับ แล้วก็ขนาดของลูกศรเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งมามีขนาดเท่าไหร่ ถ้ายิ่งใหญ่เนี่ยก็หมายความว่ามีกระแสไฟฟ้าวิ่งมาในสายเส้นนั้นเนี่ยเยอะนะครับเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า bus gen stack gen ในตัวที่1เนี่ย bus ที่1เนี่ยวิ่งมาถึง bus ที่3ตัวที่2ก็วิ่งมา bus ที่3เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่มีผลต่อทิศทางการไหลก็คือ 1 การเปลี่ยนแปลงโหลดเนี่ยถ้าเกิดว่าหากโหลดเนี่ยเปลี่ยนแปลงเช่นมีค่าที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยกระแสเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางไปตามความต้องการของโหลดนะครับเดี๋ยว ในท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าทิศทางการไหลเนี่ยหรือความต้องการกระแสเนี่ยมันจะมีความต้องการมากขึ้นหรือเปล่า
ก็อย่างต่อมานะครับจะเป็นการปรับการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อมีการปรับกำลังไฟฟ้าหรือการปรับกำลัง reactive ในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จะส่งผลให้ทิศทางการไหลของพลังงานเปลี่ยน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของแรงดันไฟฟ้า หากแรงดันไฟฟ้าที่จุดใดจุดหนึ่งในระบบเปลี่ยนแปลงอาจทำให้การไหลของกำลังไฟฟ้าและกำลัง reactive เปลี่ยนทิศทางได้
แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยผมก็จะทดลองใช้เครื่องมือวัดในกระแสดูนะครับว่าในกระแสเนี่ยใน transmission เนี่ยมันจะ overload หรือเปล่า ขั้นตอนแรกก็ผมก็จะหยุด <laughs> การ run ก่อนนะฮะแล้วก็จะทดลองเรียกเปอร์เซ็นต์การแสดงเปอร์เซ็นต์ overload ในสายขึ้นมาก่อนนะฮะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ผมจะเรียกทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ถ้าติ๊กตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันจะบอกขนาดไซส์ของ transmission นะครับ ขนาดเปอร์เซ็นต์อ๋อ ผมจะลองเซตค่าตรงนี้ไปที่ สักประมาณ 50 แล้วกันครับผม สมมติว่าผมจ่ายไฟมา50ผมก็จะทดลองใน transmission สัก 50 ดูครับว่ามันจะ overload หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ overload นะฮะหมายความว่าทิศทางจากที่เราดูไปตอนแรกอ่ะ มันมีกระแสวิ่งผ่านตรงนี้เยอะใช่ไหมฮะจาก bus ที่ 1 ไป bus ที่ 3 2 3เนี่ยตรงนี้เยอะมาก คือหมายความว่าเนี่ย transmission line ตัวนี้มันรองรับกระแสได้พิกัดที่ 50 เมกะวัตต์ แล้วทีนี้พอเรา run ปุ๊บเนี่ยกระแสมันวิ่งมาเกิน 100%หมายความว่า overload นะครับ และอย่างต่อมาเนี่ยผมก็จะ แก้ไขโดยการที่เราจะเซตค่า limit ของสาย 1 3เนี่ยผมจะลองเซตให้มันค่าเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ว่า overload เนี่ยมันก็จะลดลง ก็คือหมายความว่าเรา limit สายให้มันใหญ่กว่ากระแสที่มันวิ่งมา มันก็จะไม่ overload กับสายนะครับ มันจะไม่เกิด overload ทำให้แบบว่ามัน flow ได้ดีขึ้นครับ เพื่อเป็นการถ้าสมมติว่าผมจ่ายแรงดันมา 100 แต่ว่า limit ของสายเนี่ยผมที่ 50 มันก็จะ 2 เท่าครับ มันก็จะใหญ่กว่าสายที่รับได้เกิน 2 เท่าก็จะ overload นั่นเองฮะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาผมก็จะลองเซตข้อมูลการดูต่างๆ การดูบอกเปอร์เซ็นต์ในวงจรนะครับ อ้าว เอ๋ สักครู่นะครับ Edit mode ก่อนปึ๊บ อันนี้ผมก็จะให้มันแสดงค่าของ พลังงานที่มัน flow ในสายนะครับ เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกดูได้ว่าเราอยากจะแสดงค่าไหนก็จะเป็นค่า loss ที่เกิดขึ้นในสาย หรือว่าจะเป็นค่าแรงดันกระแสอะไรพวกนี้ฮะแต่เดี๋ยวผมจะลองเซตให้มันแสดงค่าแรงดันกับ กับ loss แล้วกันนะครับผมที่เกิดขึ้นในสาย นี่ฮะมันก็จะแสดงเป็นค่าตัวเลขอันนี้ออกมาคือการเซตนะครับ อันนี้คือวิธีการเซตให้มันแสดงของ transmission ส่วนผมจะให้มันแสดงที่ bus เหมือนกันครับผม ผมก็จะให้มันแสดงค่า per unit แล้วกันฮะ มีไหมเอ่ย bus per unit ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 bus angle เป็น MVAR ก็ได้ฮะปึ๊บมันก็จะแสดงเป็นค่านี่ฮะ per unit โอเค เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ก็แสดงว่ามันก็จะค่าที่มันแสดงออกมาก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดลองเปลี่ยนค่าโหลดดูนะครับ ว่ามันจะมีผลต่อทิศทางหรือว่าความต้องแรงดันในสายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าปึ๊บ edit run mode edit ก่อนแล้วกันฮะลืมไป ผมจะลองเขียนค่าใหม่ดูสัก 200 แล้วกันฮะแล้วดูว่ากระแสที่วิ่งมาตรงนี้มันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า นี่ฮะ เห็นไหมฮะโหลดมันมีความต้องการมากขึ้นทำให้แบบว่า overload มันจะใช้แบบว่าแรงดันที่เยอะขึ้น มันทำให้ดึงไฟของ gen ทั้งสองตัวในแต่ละ bus เนี่ยวิ่งมา มันก็จะทำให้ overload นั่นเองฮะปึ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าผมลดความต้องการโหลดอะจากเมื่อกี้ 100 ผมจะลองลดไปสัก 150 ทิศทางก็จะลดลง ความต้องการลดลงนั่นเองครับ ก็แรงดันมันก็จะวิ่งมาได้น้อยลง แล้วทำให้ transmission เนี่ยมันไม่ overload นะอย่างต่อมาเดี๋ยวผมก็จะลองเซตค่าตรงนี้ใหม่ สัก 200 เมกะวัตต์แล้วกันเมกะวัตต์โอเคโอ้เดี๋ยวผมหยุดแล้วก็ไป edit mode ก่อนแล้วกันฮะเห็นไหมครับมันตรงนี้มันติดลบหมายความว่ามันน่าจะไม่เพียงพอต่อการความต้องการของโหลดนะฮะเห็นไหมฮะตอนแรกทิศทางจากตรงนี้ จากตอนแรก gen 1มันจะวิ่งมาหา gen 2ใช่ไหมฮะตอนนี้มันเปลี่ยนทิศทางจาก gen 2ไป gen 1แล้วก็ overload ด้วยนั่นเองฮะมันก็จะไปเข้าข่ายกับการเปลี่ยนแปลงของแรงดันครับถ้าเกิดว่าแรงดันไฟฟ้าที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในระบบก็อาจจะทำให้การลักทิศทางเนี่ยเปลี่ยนค่ากำลังไฟฟ้าแล้วก็ reactive ได้นั่นเองฮะก็จะเปลี่ยนทิศทางด้วย
หัวข้อที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติม คือ 1. ความยาวของสายมีผลทำให้แรงดันตกคร่อมหรือไม่ 2. การวิเคราะห์ความเสถียรของระบบ หากเมกะวามีการติดลบที่แหล่งจ่าย จะส่งผลอย่างไรกับระบบบ้าง 3. ทางเทคนิคหากสายเกิดการชำรุดหรือมีค่าคลาดเคลื่อนจากการคำนวณที่เกิดขึ้น จะส่งผลอย่างไรบ้าง ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ